สวัสดีค่ะ ชุดบทสนทนานี้นะคะ หลายคนตอบผิดกันเยอะมากเลยเนาะแล้วก็กังวลใจเป็นอย่างยิ่งมันจะมีkeyword ตัวหนึ่งที่เขาเคยเอามาหลอกเราในห้องสอบ แล้วมันจะทำให้เราตอบผิด ซึ่งบทสนทนาตรงนี้นะคะ พี่เมฆตัดมาจากชุดแบบฝึกหัดของข้อสอบที่พี่เมฆเก็งไว้ให้ประมาณชุดที่ หก นะคะ Does she drink coffee? หล่อนดื่มกาแฟหรือไม่ B บอกว่า I don't think so. I don't think so ตรงนี้หมายความว่าดื่มหรือไม่ดื่ม ฉันคิดว่าไม่นะ เพราะฉะนั้นแล้วอะเขียนตัวใหญ่ ๆ ไว้เลย ฉันคิดว่าไม่ แสดงว่าดื่มหรือไม่ดื่ม ไม่ดื่มนะคะ ไม่ดื่ม แล้วก็ blank ไป Anyway, she seems extremely stressed. Extremely ตรงเนี้ยเขาเอามาขยายว่าเขาเป็นยังไงเขาเครียดมากๆ เครียดเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า extreme แปลว่าอย่างสุดโต่งใช่ไหมคะ แปลว่าสุดโต่ง พอมันเป็น adverb ปุ๊บเนี่ย มันแปลว่าอย่างสุดโต่ง อย่างยิ่ง อย่างมากเลย เขามีความเครียดเป็นอย่างมากเลย เกี่ยวกับ her work these days เกี่ยวกับงานของเธอในทุกวันนี้ แต่ point ของเราก็คือ เราอยากรู้ว่าตรงเนี้ยเขาจะตอบอะไร แล้วเขาจะต้องตอบว่าไม่ดื่มนะคะจำเอาไว้ไม่ดื่ม ข้อ A ค่ะ I see her drinking coffee every day. ฉันเห็นว่าหล่อนน่ะดื่มกาแฟทุกวันเลย point ของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ ฉันคิดว่าไม่นะ ก็คือไม่ดื่ม I don't think so เขาปฏิเสธมาตั้งแต่แรกแล้วตัดข้อ A ทิ้งไป ข้อ B ค่ะ She loves having tea for breakfast. หล่อนชอบที่จะดื่มชาในช่วงเช้า เขาถามถึงอะไรคะ เขาถามถึง coffee แต่บางคนบอกว่า เฮ้ยพี่เมย์เนี่ยตอบในทางตรงกันข้าม อาจจะเก็บไว้ก่อน อ่ะเดี๋ยวพี่เมย์เก็บไว้ก่อน ข้อ C ค่ะ She tells me she hates it. เธอบอกฉันว่าเธอเกลียดมัน เธอเกลียดมันเท่ากับไม่ดื่ม ถูกไหมคะ ระหว่าง B กับ C อันไหนชนะ คำตอบคือข้อ C ชนะกว่า เพราะฉะนั้นพี่เมย์ตัดข้อ B ทิ้งไปก่อน แล้วก็ข้อ D ค่ะ You might ask her for a cup of it. คุณอาจจะลองไปถามเธอก็ได้ว่าเธออยากจะดื่มกาแฟสักแก้วไหม อันนี้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ตัดทิ้งไป เพราะว่าเขาบอกว่า I don't think so ฉันคิดว่าไม่ดื่มนะ เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้ตอบข้อ C cat ค่ะ เนี่ย ตรงนี้ระวังเลย ระวังดีๆนะคะ เพราะว่าข้อสอบเนี่ยเขาเคยออกเอามาหลอกเราโดยเฉพาะน้องๆที่อยู่เอกอังกฤษ ที่จะไปสอบครูผู้ช่วยเอกอังกฤษ โอ้โห หลอกซ้ำหลอกซ้อนมากๆนะคะ หลอกในหลอก เพราะฉะนั้นจำสำนวนไว้ดีๆทำบทสนทนาไว้เยอะๆ อย่าคิดว่าไม่สำคัญนะคะ